สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมุสสุขคนมื้อนี้พบกันอีกแล้วกับข้าพเจ้า Sor pakse อ่าสิพามากินแกงหน่อไม้มื้อนี้ แกงหน่อไม้แล้วก็สิมีผักกระเดาแหน่ ปีกนกแหน่พี่น้อง ผักกระเดาแล้วก็ ดอกดินไม้ มักทั่วแล้วก็ใบมึง โอ้ยเยอะแยะผักดินไม้เผาเยอะแยะ แล้วก็ข้าวเหนียวมื้อนี้ กินข้าวนำกันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้บรรยากาศ ยามแลง เออชิมมาก่อนเฮ็ดเองนะนี่พี่น้อง เนี่ยต้องขอจนเฮีย อือหือ เนี่ยสุดยอด นะก่อนเลย ปิ้งนกกระทะ อืม นะก่อน แล้ว ผักนี่ไม่เผา ไปเคียนกล้วยหักหน่อไม้มาสองหน่อ มีแมงขับเพาะ แมงขับเพาะ มือเฮ็ดคลิปตัวน่ะเด้มือนี้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันคลิปแกงหน่อไม้ บรรยากาศก็อยู่ตรงไร่ตรงนาหน้ากระดำแล้วแล้วแหละ เขาบ่งาม ยามเป็นย้อนหยัง บ่เขียวบ่ขึ้น ดำคือกัน หน้าพ่อแม่พี่น้องเด้งามอยู่บ่ อืม ใบหมักตัวใบหมักตัวใบหมักตัวก็อยู่ข้างเคียงนี่แหละ ตัวหางบ่เป็นหมากมีแต่ใบ อืม อืม อืมเบิ่งพี่น้องหมูกระทะ หมูกระทะก็เลี้ยงเอื้อนนี่แหละหามันไข่มันบ่ไข่ หรือไข่แทนมัน อืม นี่มัน ดอกนี่ไม้เนาะ ดอกมันหั่นนะหมากมันหั่น บ่เป็น เป็นแต่ดอกมัน อืมสุดยอดสุดยอด หน้ากระดำแล้วเป็นทิศแล้วแหละบ่งาม ดำกระแรง พี่กอพี่กอ ดำกระแรงซื่อๆบ่ขึ้นบ่หยัง หย่อลง อืมแกงหน่อไม้อีกขาดอย่างหนึ่งขาดผักกระแยงอืมมีเห็ดปวกใส่น้ำแล้วนี่เห็ดปวกอะไรดอกหนึ่งไอ้ดอกหนึ่งให้พ่นอืมโอ้บานอืมกากขนาดอืมจุดเหาะจุดเหาะคักขนาดผักกะเหล่าผักกะเหล่าหวานนั่นนี่นี่กินแบบนี้เลยอืมโอ้ยโอ้ยหมูแดงครบอืมนะอืมดอกไม้อีกสุดยอดเลยอืมตัวนี้มันใบดิไม้หมากดิไม้ใบอ่อนมันบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเขียวชอุ่มลมกับพัดวิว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 กินแกงหน่อไม้ไม่ใช่กับปูใครจะโตท้องโตไปรอว่าตัวท้องไหหน้ากับบ่เห็นอืม